ยางไปไหนวะ
แม่อาศัยอยู่ตามลำพังในบ้านที่ว่างเปล่าเป็นเวลา 20
เออ แต่ซื้อมาให้เรากิน เราไม่กินด่าง
กินไก่กันครับ อร่อย อร่อย
แต่ในขณะที่เธอกำลังจะคลอดบุตร พ่อของเธอไม่อยู่บ้านเป็นเวลา 20 ปี จู่ๆ ก็มีข่าวที่จะกลับ
ไก่ย่างพร้อมข้าวเหนียว
ทำให้แม่บ้านและแม่ของเธอหวาดกลัวอย่างยิ่ง โชคดีในที่สุด เธอคลอดบุตรหนึ่งวันก่อนที่สามีของเธอจะกลับมาบ้าน แต่สามีกลับเกิดความสงสัย
ยามเช้า
การมีบุตรของเด็กก็ถูกค้นพบ ด้วยความโกรธเขาอยากจะโยน
ระหว่างรองาน ก่อนลงงาน
อนงค์พร้อมรับผิดชอบเป็นอย่างที่ และเธอโกหกว่าเธอเป็นแม่ของเขา โดยไม่คาดคิดว่าพ่อของเธอไม่มีความรัก เพื่อปกป้องความภาคภูมิใจของตนเอง พ่อของเธอตัดสินใจประหารชีวิตลูกสาว โดยไม่คำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกสาว
ดูเต็งไปนอนเฝ้าอยู่
ด้วยความโกรธเธอจึงฆ่าตัวตาย แต่พ่อกลับใจร้าย จากนั้นจึงขอให้ผู้ช่วยฝึกหัดลงไปในน้ำ ทิ้งศพอานงลงริมฝั่งแม่น้ำ โชคดีมีแม่วัวช่วยไว้ สิ่งนี้ช่วยชีวิตพี่สาวสองคน อย่างไรก็ตามความแค้นไม่สามารถล้างออกได้ อานงต้องเลี้ยงดูลูกคนนี้
สวัสดีทักทายยามสายๆ กันอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้เราก็มาทักทายในหน้างานเนาะ รอของสายๆ ของมากี่โมงไม่รู้ เราเลยมาเล่น นั่งเล่นโทรศัพท์กัน ถ่ายหน้าตาอันแก่ๆ ทักทายยามสายๆ แค่นี้เด้อจ้า
กินอะไรตับ
ตับ ตับ
อ๋อ กินตับ ตับ ตับ ตับไง
เนี่ยมันสอนลูกมันนะ
เอาแล้ว
ตาแสนอะไรอะเนี่ย
เขาก็ไปทุบหัว เมื่อวานทุบก็ไม่สำเร็จอะ หัวไอ้อะไร
ไปแล้ว เสือร้าย
ได้อันเดียว
นะ จะไปเอาเสาเข็ม ไอ้เอาเหล็กไปทำอะไร
เอา ก็ฉันจะเก็บขายกัน เขาว่างๆ เขาอยากดีดเขาเนาะ เขาไปทุบแทนนันนะเด็ก นานตาแสงไปทุบแทนแล้วน่ะ ดีด ดีดกาแฟดีด
เขาบอกว่าต้องกินให้คุ้มคาราบาว แกยังไม่ได้ผลงานเลยไป
ให้คุ้มค่าหน่อย คิดซะว่าค่าคาราบาว ค่าน้ำแข็ง
เนี่ย เด็กน้อยกินคาราบาวไปแล้ว ไม่ยอมลงงาน นั่งเล่นนะโทรศัพท์
ไปดีกว่ากู เดี๋ยวโดนไล่แล้ว
<laughs> นู่นคนเนี่ย มาทักทายกันด้วยไก่ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน ขอจบคลิปก่อนครับ